One, two, three, come on!
Come on, come on.
ถ่ายเนี่ยครับ แก้เสี้ยนหน่อยครับ ช็อตนี้ เหลี่ยมเลยเหลี่ยมแทง ขาไม่หมุนขาไม่เป็นใจอีก <laughs> ไม่แทงลงด้วย <laughs> ปลาหมึกปลาหมึกเอาปลาหมึกดิ ปลาหมึกก็เกี่ยวได้อยู่นะ เข้าโหนดพอดีเลย เฮ้ย มัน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 ขี้แบบยกยกแปลกๆว่ะ แสดงว่าขามันขามันลงไม่ถึงไม่ไม่สุดตู้นี่หว่าพี่หน่ง หัวหัวปลาหมึกมันลื่น <laughs> ขอดูเหลี่ยมอีกทีครับ รอแป๊บนะจ๊ะปลาหมึกจ๋า จบแล้ว อย่างที่เห็นครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตู้ทิ้งก็ยังเป็นตู้ทิ้งอยู่วันยังค่ำก็ต้องรอติดตามชมกันคลิปหน้าครับผม